เพราะทุกพื้นที่คือการเรียนรู้นะคะ ดังนั้นพิกัดต่อมารายงานจากโรงเรียนบ้านหนองซองแมวในจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะคุณผู้ชม นักข่าวพลเมืองทีมเลนส์ไทยบ้านนะคะ พาเราไปดูกิจกรรมอาสาสอนค่ะ รอยยิ้มเกิดขึ้นกับกิจกรรมนี้นะคะ อาสาสอนค่ะรวบรวมอาสาสมัครสร้างการเรียนรู้ให้กับเยาวชนตั้งแต่ช่วงโควิด -19 แล้วก็ทำมาจนถึงปัจจุบัน รอบนี้เป็นรุ่นที่ 5 ของที่นี่แล้วค่ะ
เรียนนำเขานำบ่แม่นแค่เข้าไปสอนเขาแม่จ้ะเทิงชุมชนแน่ที่เพิ่นเห็นความสำคัญเพิ่นสนับสนุนแล้วก็พาลงไปเบิ่งหา วิถีชีวิตแล้วก็ เด็กน้อยพอเฮาได้มาอยู่นำเขาอีหลีแล้วอะเฮาก็ได้หลายอย่างนำเขาค่ะ ไม่ใช่แค่เรามาสอนเขา แต่ว่าเรายังได้เรียนจากเขาและชุมชนด้วยค่ะ ทั้งได้ผลงานแล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นประสบการณ์ที่ดีดีแบบคักเลยจ้ะรู้สึกว่ามันเป็นการแบบเฮ็ดงานเป็นทีมแม่จ้ะมันเรียนรู้ตรงนี้มากๆเลย
แม่ก็รู้สึกดีใจภูมิใจที่เด็กน้อยกระตือรือร้นแล้วก็เด็กน้อยที่บ่ได้เรียนไปศูนย์เปล่าบ่ได้เล่นซื่อๆรู้จักเข้าใจวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่พ่อแม่เคยหามาให้ ก็ดีใจภูมิใจในลูกๆหลานๆที่มาอาสาสอน
น้องๆที่มาเรียนก็สนุกสนานได้ความรู้นะคะ ผู้ปกครองก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ค่ะ กิจกรรมในครั้งนี้มีอาสาสมัครจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มีน้องๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนคำม่วง และโรงเรียนเนินยางสามัคคี ร่วมกันลงพื้นที่ พาเด็กๆเรียนรู้เรื่องฐานทรัพยากร สิ่งแวดล้อม รวมถึงภูมิปัญญาจากคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะ เพื่อให้เข้าใจวิถีของชุมชนและต้นทุนที่น้องๆมีค่ะ